อุ้ยเหมือนโปเลยเฮีย
หน้า
เฮ้ย
คน
เต
ทีนึง
ที่หน้าเลยปะ อุ้ยโอ้
อุ้ย
หนึ่งปะ
โหเยี่ยมมาก
อุ้ย
กลับกลับกลับ
ไอ้เหี้ย
กลับกลับกลับ ไม่รู้ว่าไก่ปูไอสัตว์ใครอยู่ก็อยู่อะ map Space City ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกลาหลนิดนึงนะครับคือในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอโปรค่อนข้างที่จะบ่อยต้องใช้คำนี้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะแทบจะวันเว้นวันหรือว่าตาเว้นตาได้เลยนะครับซึ่งตานี้ก็เป็นอีกหนึ่งตาที่โดนโปรนะครับแต่ว่ายั้งมือทันปกติเนี่ยเวลาโดนโปรนะครับตี้ผมเนี่ยจะไปทีเดียวปืดเลย3คนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เช็คอะไรมากนะชอบเข้าไปตายกับโปรนะครับแต่รอบนี้เนี่ยแบบเช็คแล้วเช็คอีกนะครับไม่มั่นใจตอนแรกก็เอ๊ะโปรป่าวะลองเอาหัวโผล่ไปดูตอนแรกนี่แค่มีกลิ่นนะครับผมหลังๆนี่โอ้โหไม่ไหวนะครับหาทางหนีดีกว่าไปดูกันว่าผมไปวิ่งหนีโปรยังไงนะครับ
เฮ้ยมี ขวาเลยพี่
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกัน ไอเน็ตฮะ
โดนซีโฟผมแน่นอน
ไม่กดระเบิดไม่ได้วะ
ไม่โดนหรอก
โดนมา
เพื่อนมันอยู่ไหนมันอยู่ขวาเนี่ยขวากำแพงตรงนั้นเลยเนี่ย
อุ้ยเหมียวโดนระเบิดไปนะ
เฮ้ยอยู่ลานจอดลานจอดลานจอดยิงผมมาลานจอดตรงนั้นแหละ
เฮ้ยหลังรถเหมียวหลังรถนี้ หัวแตกเนาะเหลือตัวเดียว
ขวานั่นแหละ
เอ
อยากเล่นลูน่าแต่ไวรอนก็จำเป็น
ใช่
แต่ถ้าตึงๆไม่ค่อยดีนะผมว่า น่าจะเดินไม่คงไม่มีประโยชน์อะนะ
มันก็ได้นะมันแบบเวลามันกระชับพื้นที่ดีอะ
ก็เบรกได้อะ
แบบจังหวะที่แบบว่าตัวอื่นวิ่งผ่านไม่ได้แต่ไวรอนมันวิ่งได้อะ
โดดไว้แตก
Hey, scan.
ได้ลืมซื้อคีย์การ์ดสะพานเลยอะสะพานนู้นอะ
ไม่ใช่หรอ
ผมมีซื้อมาละ
เดี๋ยวไปซื้อกัน ปังปัง
อนิเมะชูเตอร์
พอด้วย อ้าว
เหี้ยอะไรวะเนาะ
ลงเรียมลงแรงเลยน้อง
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
เกมผู้ชายนี่หว่า
ชายแท้ดิ
ชายแท้เลยอะ
โอ้โห
หนวดเล่นเกมเนี้ย
เบิ่มเบิ่มอ่ะ
อุ้ยเฮีย
ก็ตาบิมบอกว่าถ้าเกมนี้คนฮิตก็คือเปิดหน้าลง
ไม่ใช่บาท
โอ้โห
เปิดหน้าลงคลิปอะ
เย้ย
มาหนวดปุ๊บ
บอกพี่ไม่ไปเล่นทาขอบหรอ
คอมดูตี้ยังไม่เปิดเลย
<laughs>
พี่ไม่เล่นทาขอบหรอ เฮ้ยขึ้นแชมเบอร์กันปะ เหมือนมีคนหน้าตึกเลยอะ
ซีโอบ้านเนี้ย
พี่โอยิงกันปะ
เช็คหน้าตึกก่อนนะ
เช็คล็อบบี้อะ
อ๋อบอทหมดเลยปะขึ้นบนปะ
ยังอยู่นี่ปะ เซตตัวเองปะ
เฮ้ยหลังมา
อุ้ย โอเค
รอ
เอ้ากระโดดขนาดนี้แล้ว
มันจะรู้เรื่องป่าวะ น่าจะรู้นะ
ข้างบนจักรน็อตเดินมา
ลองดูก่อน
น่าจะเป็นตีสะพานนะ
เออลองดูก่อนลองดูก่อนมันย่องเหมือนกันวะ ย่องอยู่ขวาตัวหนึ่ง
คือเราขวาได้ปะ
เนี่ยเราเออเดี๋ยวเราอยู่
เราเป็นฐานราบเลย
Let's go here.
นี่ไงดูขวาอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเตรียมนะขวาเตรียมนะ
ผมดูซ้ายนะ
เออ
ผมหรือว่าเราต้องฆ่าจักรน็อตก่อนไปฆ่าดีกว่าไปฆ่าจักรน็อตก่อนจักรน็อตมันเดินมา
ผมดูขวาดีกว่า เออเสียงจากข้างนอกปะ
จักรน็อตข้างบนหัวเราเนี่ย ต้องฆ่ามันมึง เหี้ยผมโลอ่ะต้องฮิวอ่ะ ฮิวนะ
ได้ยินเว้ยไม่ได้ยินเว้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินละมาเล่นเลย เฮ้ยมาดิ อยู่บน
ข้างบนเราก็มา
เดี๋ยววิ่งมาปะเนี่ยโดนอก
เราซัดที่ล่างเลยปะจะใช้ของซัดที่ล่างเลย ผมสแกนนะ
Let me detect first.
เหมียวดูบันไดให้หน่อยดูห้องนี้ เล่นบันไดให้หน่อยเดี๋ยวจะกระเช้าลงไปข้างล่างนะ
เฮ้ย บอทคนว่าเฮียวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
เฮ้ย
บอทไม่ยิงอ่ะ
เสียงใครกินยาเมื่อกี้เราใช่ไหม
ถ้ามันอยู่ในห้อง ในห้องประตูอ่ะนึกภาพออกปะ
นอก
ตัวแคบเหรอ
เออห้องข้างล่างเราเนี่ย
ห้องนี้เหรอ
This way.
ใช่ใช่เพราะมันยิงธนูมา
เดินผมหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่ชัวร์นะมันยิงธนูใช่ใช่ใช่ มีปะ
ผมดูข้างนอกนะ
ไม่อยู่หน้าตึก
ใคร ใครยิงธนูเช็คเอ้ยธนูช็อตตะกี้
ผม
อ๋อ
ขึ้นบนไปรีบขึ้นบนไป
ไปละ
งั้น
มาแล้วปะเนี่ย
ขึ้นบนมามันฟันบอทอยู่ เหมียวรีบรีบยึดตรงนี้ก่อน มีคนนอนอยู่ปะ ระวังนะระวังนะมันชิด
มาแล้วล็อกล็อกล็อก
อุ้ยเหมือนโปเลยเฮีย
เฮ้ยเอ้าทำไมตัววาร์ปออกไปงั้นน่ะ
รายใกล้มี
เบรกของไว้เบรกของไว้เบรกของไว้
โดนนะเหมียวเหมียวถอยมาเหมียวลงมาก่อน
ดูอยู่ดูอยู่ โอ้เหี้ย
ตั้งหมอไว้นึง
ดูไม่ดีว่ะพี่โดนกดหัวว่ะ
ลงมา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 เล่นห้องนี้ก่อนก็ได้
ผมเล่นบันไดนี้นะ มาโดนตีหลังเข้า
เดี๋ยวผมเล่นตรงนี้ฮะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเฮีย
มีตัวหนึ่งเหมือนโปรเลยอะไอ้เหี้ย <laughs> บอกตรง
ตรงนี้ก่อนอะ
ขนาดผม jiggle อะไอ้สัตว์
เฮ้ยระเบิดปะระเบิดมันเฮียเอ้ย
เฮ้ยหูยหมวกแข็งด้วยหมวกแข็งด้วย
Got them.
เกี่ยมวัดได้ปะ
ไม่วัดไม่วัดไม่วัด
รีแป๊บนึงรีแป๊บนึงผมไม่พร้อมเลย
ไอ้เหี้ยโปกูบอกเลย ไปขอให้หน่อยแป๊บนึง
ได้เหรอ
มันมีหัวเหล็กตัวหนึ่งเว้ย
น็อกมัน
ต้องยิงน็อกใส่มันอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
หนีปะล่ะ
หนีไงวะเนี่ย
พี่ออกซ้ายไปเลย ออกข้างๆไปเลย
ต้องไปด้วยกันอ่ะ
ไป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 
เฮ้ ย
ไหวเลย
ไปแล้วเหรอเหี้ยอะไร
ฝั่งเดียวฝั่งนี้ก็ได้
เล่นที่แคบอ่ะ
ไปฝั่งซ้ายกัน
พยายามอย่าวิ่งโล่งอ่ะ
ตามมันอะ
มีหัวเหล็กม่วงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยิงเวอร์จัดเลยตั้งแต่ช็อตแรกอ่ะ ไปเล่นใน facility ป่ะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวระวังรูนี้นะระวังรูนี้นะ ค่อยๆ
ต้องรอสโมก17 วิ
สโมองมันก็ยิงได้ถ้ามันแฮกอะ
ลองเลยปะล่ะ รู้เลยอ่ะ
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
Where are they hiding?
เฮีย โคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ยตัวนี้โคตรน่ากลัว
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
หน้า
เฮ้ย
คน
โอเค
ล็อบบี้หน้าเลยปะ
อีกทีหนึ่ง
เอาง่ายตอนนี้ผมแตกหมดทั้งตัวละหมวกเกาะแบบว่าแตกแบบซ่อมหมดอ่ะ
ยังได้ยังได้
อ๋อ กอดทองเหรอ
หมวก
หมวกฮะหมวกม่วงใช่ไหม
เอาหมวกมาสามใบ
โอเค
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนมันโดนตี้อื่นว่ะ
มีซ่อมนะซ่อมม่วง
จับไปละไปดูไปละ
ลองเหยียบไปดูไป โปนก็ตายได้
เฮ้ยนี่ไงยิงกันแล้ว
ถึงบน โดน
กันนะ
ที่แรกไม่มีอูรูลูใช่ปะ
ใช่ เนี่ย
สถานการณ์เป็นไงอุ้ย
มันกำลังสู้กันไม่สนใจอะไรเลย
ไปปะ ไปปะ
ไปเลย
ในห้องเรามีอะไร
ถ้ามันดันได้ขนาดนั้นผมว่า อาจจะไม่ใช่ อาจจะคม
แต่เราแค่มุมเราเสียเปรียบ
แต่แบบโหไอ้เหี้ยให้ผมวิไม่ถึงวิอ่ะชุบอยู่เปิด
เฮ้ยช่วย
มุมล็อก
ตัวเลย
อยู่ช่วยอยู่
มุมล็อก
เปิดตัวเลยเปิดตัวเลยเล่นไปเล่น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 เปิดตัวเปิดตัว
พี่
อุ้ยโอ้
อุ้ย
หนึ่งปะ
โหเหี้ยก็
อุ้ย
กลับกลับกลับ
ไอ้เหี้ย
กลับกลับกลับ เดี๋ยวไปเล่นกับพี่เขา
อุ้ยโหดจัด
มันล่อหัวผมสามนัดสามนัดเลยมั้งน่ะ
บอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยผมโดนอย่างนี้เลยผม jiggle อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันจะยิงมันจะยิงเร็วระวังระวัง
<laughs> ตอนมันรีตัวระวัง
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ผมบอกแล้วอย่าช็อตแรกอย่างนี้เลยภาพเดียวกับไอ้เหมียวเลย
โอ้ยเหี้ยดูจัด
ไป ถอดเป๋าเลยยอมถอดเป๋าทองเลยเหี้ยกลัว
ไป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  เล่นไหนไม่มัน
ไอ้เหี้ย
ขนลุก
No secrets under my arrow.
ลองบอสยิงนะ
โคตรน่ากลัว <laughs> มันเหมือนไอ้นี่ด้วย
โหดีโดดกลับมาได้อะ
ผมกระโดดด้วยนะเว้ยพี่กระโดดแบบไอ้ที่มันหะมันหัวสามเม็ด
เหมือนออโต้ นั่นแหละโดนกันมันไม่ได้ใช้ลูกทองเว้ยแต่ว่ามันโดนหัวแบบล้วนๆเลย
ฟังเลย
ได้
มันเหมือน auto click ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่า jiggle ไปแม่งยิงทันครบทุกเม็ดอะ
ไอ้นี่เปล่าไอ้กระสุนติดตามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ติดเหี้ย มันบันเต็ดอ่ะ
มันเต้นมันเต้น
<laughs>
เหี้ย
ไม่รู้ว่าไก่ปูไอสัตว์ใครอยู่ก็อยู่อะ อันนี้กูเชื่อ 100%
ยิงกระเป๋าเลย
<laughs> รอบสองกูเชื่อ 100% อะ เหมียวหมอคืนปะ
ได้ได้
Take it if you like.
อะไรยิงไปอะไร
อยากพูดซะด้วย
<chuckles> ตาแรกของวันอย่าเพิ่งแตกเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยปิงมันเยอะไอ้เหี้ยปิงเจ๊ก
ใครอยู่ก็อยู่ กูไปละ
ไปแล้ว
ตอนแรกกันแบบเอ้ยมีกลิ่นว่ะไอ้เหมียวโผล่ไปโหชัดแจ๋วเลย คือตัวมันตัวเดิมแน่ๆไอ้ตี้ที่ยัดไปอะแตกหมดละ
ใช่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 
ผมมั่นใจเลยไอ้ตี้ที่ยัดไปแตกหมดละก็วิ่งหัวซุดหัวซุนนะครับเกือบไม่รอดไปดูตาที่ผมเล่นกับคนธรรมดากันบ้างดีกว่านะครับก็ต่อกันแบบ Space City นะครับผมเล่นเร็วไปเร็วจะได้ไม่โดนหลัง มี
มีนะพี่วิ่งไปแล้วพี่
เฮ้ยวิ่งท่อยิงหน่อยดิ
เอ้ยมันวิ่งกลับมาตัวนึง
ยิงได้ปะ โอเค
มันเห็นพี่มันเห็น
เออเราทราบ
หลังกล่องนี้ตัวนึง กล่องขวาตัวนึง
เฮ้ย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 คนเดียวเร็ว
ล้ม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 สองล้มสองล้มสองล้มสอง
เฮ้ยแบ่งมึงดิเฮ้ย
ตัวอยู่ไหนไม่รู้
ฮึบตุจะจะ โอ้โหเปลี่ยนสุดเร็วเปลี่ยนสุดเร็วเปลี่ยนสุดเร็ว
<laughs>
มันไม่ได้เปิดคีย์การ์ดนะ
เราเต้นกับจานแดงไม่ได้เป็นเฮียอะไรวะ
โอ้โหแต่ละตัวเย็ดหมอย
ไปแล้วจู้
เฮ้ย
อะไรก่อนเรา
ได้อยู่
เดี๋ยวโดน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อะไรแปลกๆเพราะว่าเพื่อนมันอยู่ริม แบบน็อกสองแล้วก็ติ่มอยู่แถวนั้นแหละ มีบอสด้วยนะ
ได้ยินเสียงกระโดดอยู่ใกล้ๆเลยดิแก
โอเค
แถวนี้เปล่า
Heading to this place.
ลองแฟดลองมีดไปดูอาจจะเจอ
เสียงใครเดินวะ
เฮ้ยสะพานมีว่ะ สะพานมิตรภาพเกิด
ข้างหลังมีข้างหลังมีเมื่อกี้ที่เราเดินมาเพื่อนมันเปล่าไม่รู้นะ
ไอ้นั่นแหละ
เพื่อนมันนั่นแหละ
ไอ้ปล่อยไงปล่อยเลี้ยง
โอ้ยโอ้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 มันปีนมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่า ปีนเลยเหรอ
มันปีนขึ้นมามันยัดผม
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เราแตกแล้ว
มีดมาเลยมีดมาเลย
ตักเบาจังวะเฮ้ยกระสุนเทาแล้วเลย
มันกลับไปนู่นละ
Move there.
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าแมปแม่งไม่โหลด
อยู่หลังกล่องนะ
<laughs> ผมดูผิดแมปมันจะไลฟ์ไว้
ผมกอดแตกอะดิผมถอยก่อนแล้วกัน เฮ้ยตีใหม่อันนี้ตีใหม่มีสไนด์
โอเค
ถอยแล้วผมถอยแล้ว
โดนสไนจากท่อเหรอ
ท่อท่อท่อ
เฮ้ย ตามหลังมาแล้วมั้งเพื่อนมันมาแล้วก็
ไม่ใช่สไนใช่ปะ
ไวรอนไวรอน
ยังอยู่คอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งนะ
ลงมายัง
ยังไวรอนกลับแต่ตัวนึงอะมาแล้ว
คอนเทนเนอร์ตัวหนึ่ง เดี๋ยวแฮกก่อนนะ
คิด
ปิด
กอสี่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 
ไอ้นี่ได้นะ ผมล็อกท่อให้
เอาตัวนี้ก่อนนะ
อยู่ตรงหลังนี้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 
ก็
มันสแกนไปฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวรอของพุ่งรอของพุ่ง แฝดให้หน่อยแฝดให้หน่อยอยู่หลังกล่องนี้เลย
ไม่มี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 ใบได้อย่างเดียว
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา ล้ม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 
สวย
สวยผมฮิวก่อนผมฮิวก่อน
อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน
ดำมากไอ้เหี้ย
เหลืออีกตัวหนึ่งไวรอนอันนี้ตัวผู้ชาย
ไอ้อาร์คเคียยิงแรงยังวะเกือบตายห่า
อุ้ยทนาย
อู้ ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยเหี้ย ลงมาแล้วลงมาแล้ว เดี๋ยวคานไป
เฮ้ยมันระเบิด
มันเด้งเลยปะของผม
อ๋อเดี๋ยวชุบให้ชุบให้ เฮ้ยแป๊บนึงอะไรไวรอนไวรอนไวรอน อันนี้แหละอันนี้แหละ เหมียวเล่นนะเดี๋ยวช่วยให้
เกาะพุนหมดแล้วอ่ะ
มันเหมือนเหยียบท่ออยู่อะ
ใช่อยู่บนทาง
สไนด์นะเหมียวมันต้องพีกอะรอมันดัน
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดติดมันนะมึงโดนกูแล้วเนี่ย
Thanks. I thought I was a goner.
อุ้ยสไนด์สวยดิ
ระวัง สะพานมา
เสียงใครร้องไฟอ่ะ <coughs> ผมได้ยินอ่ะ
มีปืนพกนะ
อยากได้ที่ซ่อมเกาะอ่ะ
มีเซ็ตไก่
นี่ไง
เฮ้ยในตึก
โอ้
ตีกัน
ตัวนี้ก็จะเกียร์
ต้องเกาะหมดแล้วอ่ะ
แถวแบ็คแชมเบอร์อะ
โอ้แม่งเกาะพุนแล้วอ่ะ
เนี่ย สองตีท้ายแล้วพุ่นเหมือนกัน อุ้ยเฮียบอทยิงกู
โอ้โห โอ้ยชิบหายแล้วคุณแต่ละคนคุณหมด
20%
เอาต้องไงก็ต้องซ่อมเพราะว่า
มีผ่าตัดแบ่ง
มัน ทรายจากสะพาน
เฮ้ยจาก สะพานเซนทรัล ยิงใส่บอส เดี๋ยวรอสไนปักหัวมาเลย มีลูน่าอ้วนเอ้ยลูน่าอูลูลู
ระวัง
พานเซนทรัลสะพานเซนทรัล
เอา โอ้
รั่วเลยแผนจบเลย
ย เออ
ยังอยู่ยังอยู่
ไอ้เหี้ย
มันไปไม่ได้มีบอสอ่ะ
บอสมันยิงไงฮะ รถถัง
สะพานยังอยู่สะพานน่าจะเข้าตึกซ้ายแล้วพี่ตึกฝั่งตรงข้ามเรา
อ๋อโอเคโอเค
เราเข้าตึกกันไปเข้าตึกกันไป
โอเค
เออเข้าตึกนั้นอยู่ด้วย
ไม่ เราวิ่งขึ้น
ตึกไหนตึกนู้นใช่ไหมโอเค
CO ไปชนมันเลย
ตึกไอเนี่ย ไอ้บูที่อะไรจำไม่ได้
เมตินะเมตินะ ไม่ใช่บอก
ใช้เช็คตึกนี้ก่อนแล้วเฮ้ยมี
มี
อยู่อันนี้เลย
เกาะม่วงสองคนไฮคอสองตัวแล้วก็อูรู อูรูเกาะสาม
ถ้ามองว่าเนี่ยเดี๋ยวปิดประตูรอไฟหมดก่อนนะ
โอเคไม่ทันละ
ไม่รอของมัน
จริงๆรอได้นะ มุมผมไม่ได้โดดลงมาผมยิงไม่ทัน ถ้าวิ่งมา
ผมต้องไปดึงข้างหลังออกอะ ไม่ก็ต้องวัดคมผมเลดดอทวัดไม่ได้ว่ะ
ไฮคอสองแล้วก็อูรูหนึ่งไฮคอนี่ม่วงม่วงสองตัวสามสามไฮคอเล่นสองคนเลย
เจอแค่สองตัว ให้ข้อสองตัวอ๋อโอเค
ใช่ เหมียวโดน
อุตส่าห์วิ่งหลบมาแล้วนะไอ้เหี้ย ของกู บอดกูยิงไว้
ผมได้หลังแล้วนะตีเนี้ย
โอเค ทำเสียงเดินนะ
มาว่ะ ครบตี้เลย
เหมียวมาเหมียวมารวมนี่ก่อน
ลงมาดิลงมาดิลงมาแล้วรู้แล้ว
เล่นคาโก้เลย
ไม่ แป๊บนึง ผมตะเกียบผมรอด จะบอกไว้เฉย
มันจะลงรูเหมือนกันอะตะบิม
มันจะเรา
ให้มันลงไหม
ผมถึงหลังแล้วเนี่ยเต้นเนี้ย
จะโดนโอบสองตีนะ
ผม
ไม่ถ้าผมบอกอ่ะผมจะโดนโอบ สองตี
มาเล่นคาโก้เลยก็ได้ปล่อยตรงนั้นเลยก็ได้นะ
โอเค
ผมได้แล้วหนึ่ง
โอเค
มันดันมาแล้วนะมันดันมาเชื่อมแล้วนะมันจะตีเราต่อนะ
ไม่เราไปฝั่งนี้ดิเราไปฝั่งนี้ดิ
ได้เข้าใจ
ระวังด้วย
วนมา
สวยครับ
ไอ้เหี้ยมัน อยู่ดีบ่อยเดี๋ยวนะ
ตัวเก่า ตัวเก่าตัวเก่าไอตัวใหม่ไอที่ใหม่ที่ใหม่
เล่นมันเล่นบันไดเล่นบันได น็อกอยู่สอง อยู่ตรงนั้นเลย
โอลูเกาะสามเอง โอลูอะ แฟด
Blinding them.
มีสแกนปะ
ไอ้ตีหามาแกนเลย
หาเลยหาเลย
อยู่ห้องดิฟอะตัวนึงตีนึง
เดี๋ยวปะ
มันเดินไปฝั่งนู้นอะ
Enemy located.
ห้องดิฟนั่นแหละตีนึง
แต่มันเส้นไปฝั่งนู้นอะ
ก็ตีใหม่อะตีที่นี่ใส่ผมอะ
สี่ตัว อันนี้ใกล้ใกล้สุดใกล้สุดเนี่ยมันถอยแบบนี้ปะ หนึ่งตัวไม่รู้เหมือนกันนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ปะไม่ใช่แล้วนี่ตีใหม่
ที่ใหม่ที่ใหม่ที่ระวังหลัง ตัวแรกหายไปไหน
โมเดลมองเส้น อยู่ข้างบนอยู่นะ
ระวังตัวท้ายตีนี่นะผมว่าเราไปเล่นบันไดดีกว่าวะไม่เสียวหลังวะ
โอเค
ปล่อยมันเข้ามานี่ก่อนอะปล่อยมันเข้ามาห้องนี้เลย เสียวหลังไม่ไหวเลย
เฮ้ย ทำไมเร็วจังวะ
เออไม่รู้เรื่องอะไรตัว
เออ
ผมเล่นรอบนอกไม่ได้มันมีตัวเศษอะ
เดี๋ยว
ต้องหาตัวนี้ให้ได้แล้วเราสแกนแป๊บนึงครับ
มันย่องอยู่หน้าล็อบบี้นั่นน่ะอะไรวะเช็คกับผมปะ บอทละ
เสียงหน้าล็อบบี้เนี่ย เช็คนะ
บอท
บอท เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงใคร
เออ
ระวังระวังมันอาจจะไม่ยิงใคร
ข้างนอกข้างนอกเขาอยู่ข้างนอกไอ้ตรง slope ข้างนอกอะ
เฮ้ยล็อบบี้มาพี่
ล็อบบี้ไหน
เฮ้ยเสียง
ข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมเสียงมันใกล้จังวะมันกระโดดอะ
เสียงอยู่ข้างนอกเสียงอยู่ข้างนอก
วิ่งอยู่ข้างนอกข้างนอกนอกล็อบบี้อะนอกปะ
อืมผมกินไอ้นี่ไงแล้วก็หมวกผม มันน่าจะ
มันน่าจะเจอเศษด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยพวกนี้มันยิงเศษ
หลุดเสียง
เดี๋ยวอันตินะเนี่ย
อันติเช็คขวาเลยครับมันอยู่ข้างนอก
ได้ได้ เออ
Heavily armored enemy detected.
อยู่ข้างนอก
หลังแล้วมาหลังแล้วมานี่แล้วสามตัวเลย
โอเค
หลังล็อบบี้แล้วล็อบบี้
โอเคมันชิดแล้วบอกนะผมจะได้กลับช่วย
กินละ
เช็ดแล้วเช็ดแล้วอยู่ล็อบบี้เลย
โอเค ผมรอคอร์สคุณภูมิอยู่ ถ้ามันดันผมช่วยได้
จะไฟไล่ป่าวะโอเค
รอคอร์สอยู่รอคอร์สอยู่
เขาเกาะแตก
ดันปะมันจะขึ้นชั้นบนนะเนี่ย
ข้างนอกยิง
อยู่ยิงใครอ่ะ
เอาหัว
ตัวนอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
น้องหนึ่ง
ข้างนอกเจ็บเจ็บเจ็บตัวนึงเจ็บ
ผมเล่นนะผมเล่นนะ
นอกเลยห้องนอกเลยห้องนอกเลยไม่ข้างในไม่แน่ใจมีเปล่า
ค่อยๆมีข้างล่างตัวหนึ่ง
กี่ตัววะพี่
สองตัวขวาเรา ค่อยๆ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 ไม่เห็นตัว
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่ไหนเห็นปะ
ขวาขวาอยู่ขวามุมนี้มุมนี้
หลังรถใช่ปะ
แล้วก็ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
ข้างล่างล่างเหนือตัวหนึ่งเออ
ผมมาซ้ายนะผมมาซ้ายนะ
เจอละเจอละเจอละ
ล้มล้มล้มซ้ายล้มเหลือขวาเหลือขวา
ขวาเจ็บมากขวาเจ็บมาก
ดู
วิ่ง
เข้ามาแล้วเข้ามาตรงบันได ตรงบันไดเลย
โอ้ไวสุดแล้ววะ
โอ้ยกรอบผมไม่เต็ม
ผมไม่ฮิวด้วยเมื่อกี้
กรอบหมวก
ประมาทไปหน่อย
ไม่พอ
โดนหลังไวจ้ะ ม่วง
โอเคอย่างน้อยมีลิกทองให้เล่น
ตัวนี้หนักเลย หมวกม่วงเกาะฟ้าหมดห้องแล้วมั้ง มันยิงมาตีหนึ่งตีนี้ เราเจอ1 2 3เฮ้ย เราเจอสะพาน2ตี้แล้วก็ตรงนี้1ตี้
เศษ
ครบแล้วเดี๋ยว
<coughs> แล้วก็ไอตัวนั้นไงอูรูที่มันหนีไปไงเป็นสามนะแล้วก็ดีวูฟที่มันเพิ่งโดนฆ่าไป
ถ้าตอนนี้5ตี้อ่ะแบบนับเศษด้วยอ่ะแสดงว่ายังไม่มีคนขึ้น CEO ป่าววะหรือว่าตี้นี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปดูให้
ยังไม่มีดิไม่มีไม่มี
ร้อนอยากลงสเปซ
Facility น่าจะเปิดได้อยู่นะเซฟอ่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เปิดอันนี้ละ
เปิดไปกี่คนล่ะผมยังไม่ได้
เกาะนี่พุนเลยใช่ไหมพุนตั้งแต่แรกเลยไม่ได้ทำอะไร Got it.